จอมเทพโอสถตอนที่ 14 โอสถทลายลมปราณ วันรุ่งขึ้น เย่หยวนไปยังหอโอสถอีกครั้ง เย่หยวนรู้สึกได้ว่าสายตาของคนที่อยู่ในหอโอสถมองเขาต่างไปจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง ทุกคนล้วนมองไปยังนายน้อยด้วยความชื่นชม เขาเคยเห็นสายตาที่มองเขาด้วยความชื่นชมมานับไม่ถ้วนจากชีวิตก่อนหน้า เย่หยวนจึงไม่ค่อยสนใจกับสิ่งเหล่านี้เท่าไหร่ ในวันนี้เขามายังหอโอสถก็เพื่อมาเอาสมุนไพรต่างๆ เพื่อไปเสริมสร้างพลังความแข็งแกร่งของตัวเองให้เร็วที่สุด โดยการใช้ยาเป็นตัวกระตุ้น เนื่องจากภายในร่างกายนี้มีจิตของจักรพรรดิโอสถอยู่ จึงไม่มีทางเลยว่าเขาจะเลือกสมุนไพรไม่ได้ ในตอนนี้เขาได้มีสูตรยาในใจแล้ว แต่ยาที่เขาสามารถปรุงได้นั้นมีน้อยเกินไป เขาสามารถปรุงยาได้เพียงระดับหนึ่งเท่านั้น ผนวกกับจิตวิญญาณจักรพรรดิโอสถในร่าง มิเช่นนั้น แค่พลังปราณระดับหนึ่งอย่างเดียว คงทำให้เพียงแค่เศษยาเท่านั้น เขาใช้เวลาเกือบทั้งวันในการค้นหาสูตรยาระดับหนึ่งที่เหมาะสมกับเย่หยวนอย่างมากที่สุด ในท้ายที่สุดเขาก็นึกออกได้ว่าในบรรดายาระดับหนึ่งมียาชื่อทลายลมปราณอยู่ และยาชนิดนี้ก็เหมาะกับเขาในตอนนี้ที่สุดแล้ว ทลายลมปราณเป็นยาที่มีไว้ทลายขีดจำกัดของพลังปราณ และยังมีไว้บำรุงและเสริมสร้างความแข็งแกร่งอีกด้วย มันเป็นยาชนิดหนึ่งที่สามารถเพิ่มพลังปราณเพื่อช่วยให้การเพาะปลูกพลัง และยังมียาอีกตัวหนึ่งที่ผู้คนต่างต้องการคือ ยาทลายแก่นแท้แห่งปราณ หากคนธรรมดากินยาชนิดนี้เข้าไป แทนที่จะเพิ่มปราณกลับกัน มันกลับสร้างความเจ็บปวดต่อร่างกายอย่างมากแทน ยาทลายแก่นแท้แห่งปราณเป็นเพียงยาชนิดเดียวที่หากกินเข้าไป มันจะช่วยบ่มระยะเวลาการฝึกฝนได้หลายเดือนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าการก้าวไปสู่อาณาจักรแห่งแก่นแท้ลมปราณระดับ 9 นั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย แต่อย่างไรก็ตาม การตามหายาทลายแก่นแท้แห่งปราณนั้น ยากพอๆกับการตามหาขนนกฟีนิกซ์อย่างไรอย่างนั้น เฉพาะแค่ตระกูลเชื้อเจ้าและลูกหลานของขุนนางชั้นสูงเท่านั้นที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ แต่ยาทลายลมปราณเป็นยาที่ได้รับการยก ยอดจากยาหลายแก่นแท้แห่งปราณอีกทีหนึ่ง เรียกได้ว่ายาตัวนี้มีฤทธิ์ที่เหนือกว่ายาหลายแก่นแท้แห่งปราณอยู่หลายช่วงตัว ดังนั้นมันจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับเย่หยวนเพื่อเสริมสร้างพลังปราณของเขา แน่นอนว่าเย่หยวนในปัจจุบันมีสูตรยาคุณภาพสูงจนผู้คนตะลึงอยู่มากมาย หากเขาได้กินยาเหล่านี้เข้าไป เขาจะแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน นายน้อยเย่ ที่ท่านมาวันนี้ก็เพื่อจะมาเอายางั้นรึ เมื่อผู้คุมหอโอสถเห็นเย่หยวน เขาก็เดินมาทักเย่หยวนด้วยสีหน้ายิ้มแย้มในทันที ซึ่งต่างจากเมื่อวานลิบลับ เย่หยวนตอบกลับด้วยการยิ้มเล็กน้อยพร้อมพูดว่า ถูกต้องแล้ว นี่เป็นสมุนไพรที่ข้าต้องการ ช่วยเตรียมให้ข้าอย่างละ3ชุดที เย่หยวนส่งชื่อสมุนไพรให้ผู้คุมหอในทันที มันเป็นชื่อสมุนไพรที่เป็นวัตถุดิบในการปรุงยาทลายลมปราณ แม้คุณภาพยาต้นนี้จะเหนือกว่ายาทลายแก่นแท้แห่งปราณ แต่วัตถุดิบที่ใช้ล้วนแต่เป็นสมุนไพรระดับหนึ่งทั้งสิ้น ที่สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไป แน่นอนว่าในหอโอสถแห่งนี้ก็มีสมุนไพรเหล่านี้แน่นอน เมื่อผู้คุมหอกวาดตาไปที่รายชื่อสมุนไพรของเย่หยวน จู่ๆสีหน้าเขาก็ดูหม่นหมองในทันที เมื่อเย่หยวนสังเกตเห็น จึงได้ทักไปว่า มีอะไรผิดพลาดงั้นหรือ นายน้อยเย่ สมุนไพรที่ระบุไว้ในรายชื่อเหล่านี้ ข้าสามารถเตรียมให้ท่านได้หมด เว้นแต่หญ้าหกแฉก ผู้คุมหอได้เผยสีหน้าลำบากใจออกมา เมื่อเย่หยวนได้ยินดังนั้น เขาก็ประหลาดใจอย่างมาก ตามที่เขารู้ หญ้าหกแฉกนั้นมีน้อยมากก็จริง แต่มันเป็นสมุนไพรที่สามารถหาได้ทั่วไป เป็นไปได้หรือที่หอโอสถแห่งนี้จะไม่มีให้ข้า ข้าขอเพียง3ส่วนเอง เมื่อผู้คุมได้ยินที่เย่หยวนพูด เขาก็หัวเราะออกมาเล็กน้อย พร้อมตอบกลับว่า นายน้อยเย่ หอโอสถของเราย่อมเตรียมพร้อมเสมอ และหญ้าหกแฉกนั้น พวกเราก็มีอยู่พอดี3ส่วน แต่ทั้ง3ส่วนนั้นก็ถูกจองไปแล้ว โดยใครบางคนพร้อมกับวางเงินจองไว้เสร็จสรรพเมื่อวานนี้ เมื่อมาถึงจุดนี้ ในใจของผู้คุมหอโอสถก็กล้าๆกลัวๆหลังจากพูดเสร็จ เขากลัวว่าเมื่อนายน้อยได้ยินดังนั้น เขาก็จะโกรธขึ้นมา ถ้าเกิดนายน้อยเย่ไม่พอใจขึ้นมาแล้วก็ ทั้งวันเขาอาจไม่ได้ทำงานอย่างสงบสุขเป็นอย่างแน่นอนในอดีต แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน มันทำให้พวกเขารู้ว่านายน้อยเย่ของเขาได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คงเป็นเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าเมื่อนายน้อยเย่ได้ยินดังนั้น เขาจะโกรธหรือไม่ เมื่อเขาได้เห็นสีหน้าของนายน้อยที่ดูไม่กระวนกระวายใจเท่าไหร่ เมื่อผู้คุมหอเห็นดังนั้น เขาก็โล่งใจขึ้น เขาไม่คิดเลยว่าภายในเวลาวันเดียว คนคนหนึ่งจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ขนาดนี้ ทราบไหมว่าใครเป็นคนจองสมุนไพรเหล่านี้ ชายหนุ่มคนหนึ่งที่รุ่นราวคราวเดียวกับท่าน นอกจากนี้เขายังต้องการสมุนไพรพวกนี้เร่งด่วนด้วยอีก ผู้คุมหอรีบตอบกลับทันที เย่หยวนได้ถามตอบทันทีว่า เขาได้บอกหรือไม่ เขาเอาสมุนไพรเหล่านี้ไปปรุงยาอะไร ข้าต้องการคุยกับเขา เมื่อผู้คุมได้ยินดังนั้น เขาก็ตระหนกและก็ตระหนักได้ทันทีว่าเย่หยวนต้องการจะบังคับให้ผู้จองคนนั้นยกเลิกให้ได้ หากเกิดเรื่องเช่นนี้อาจส่งผลเสียอย่างมากต่อชื่อเสียงหอโอสถ เย่หยวนเห็นสีหน้าที่ไม่สบายใจของผู้คุม เขาจึงกล่าวต่อไปว่า สบายใจได้ ข้าจะไม่ทำให้เสียชื่ออย่างแน่นอน ในตอนนี้ผู้คุมไม่สามารถบอกได้ว่านายน้อยเย่ตรงหน้าเขา มันไม่ใช่นายน้อยคนเดิมอย่างที่ผ่านๆมาหรือไม่ แต่เมื่อเห็นว่านายน้อยเย่ไม่มีเจตนาที่จะทำลายชื่อเสียง และดูเหมือนว่าเขาต้องการเพียงส่วนลำตัวของหญ้าหกแฉกเพียง3ส่วนเท่านั้น ชายหนุ่มท่านนั้นได้กล่าวว่าเขาจะเอามันในวันรุ่งเช้า ในตอนนี้เขาคงกำลังเร่งฝีเท้ามาที่นี่อยู่ก็เป็นได้ ผู้คุมหอได้บอกความจริง ผู้คุมได้แต่ถอนหายใจและได้กล่าวภาวนาว่า อย่าให้เกิดปัญหาใดๆขึ้นเลย ไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่อใจนายน้อยเย่ แต่ที่ผ่านมานายน้อยเย่ต้องทิ้งความประทับใจและความระทึกมากมายให้พวกเขาต้องมาสะสางตลอด หลังจากที่เย่หยวนได้นั่งจิบชาไปสักพัก จู่ๆก็ได้ยินเสียงประตูหอโอสถเปิดในทันที เถ้าแก่ข้ามารับหญ้าหกแฉกที่จองไว้เมื่อวาน อ้อ ผู้คุมหอได้แสดงสีหน้าที่ลำบากใจขึ้นมาอีกครั้ง ชายหนุ่มคนนี้น่าจะมีอายุราว 15-16 ปี เมื่อได้เห็นการแสดงออกของผู้คุมหอ เขาก็โกรธอย่างมาก เถ้าแก่ เมื่อวานเราตกลงกันแล้วมิใช่หรือ แถมท่านก็รับเงินมัดจำไปแล้วด้วย แล้วทำไมท่านถึงกลับคำแบบนี้ โดยปกติหากเราไม่กลับคำพูดอย่างแน่นอน หากลูกค้าได้วางเงินมัดจำไว้แล้ว ข้าเพียงอยากทราบว่าเหตุใดท่านจึงต้องการที่จะซื้อหญ้าหกแฉกเพียงเท่านั้นเอง คนที่พูดแทรกคือเย่หยวน เมื่อชายหนุ่มได้ยินเขาก็หันศีรษะไปรอบๆเพื่อหาต้นเสียง ต้นเสียงปรากฏชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกันพร้อมชุดผ้าไหม เมื่อเจอต้นเสียงเขาจึงตอบกลับอย่างห้วนๆว่า มันเกี่ยวอะไรกับเจ้า ผู้คุมตกใจอย่างมากเมื่อได้ยินการตอบกลับของชายหนุ่ม เจ้าคนนี้ยังอยากมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ขณะที่ผู้คุมกำลังจะพูดขึ้น แต่จู่ๆก็หยุดลงด้วยสายตาของนายน้อยเย่ที่หันมาห้ามเอาไว้ เย่หยวนพูดกลับว่า แน่นอนมันไม่ใช่เรื่องที่ข้าควรยุ่ง แต่ข้าแค่สงสัยเฉยๆว่าทำไมเจ้าซื้อสมุนไพรเหล่านี้แทนที่จะซื้อตัวยาสำเร็จรูปไปเลยล่ะ จะง่ายกว่า ยาระดับหนึ่งสามารถทำได้เพียงไม่กี่อย่าง และหากให้ข้าเดา มันมีความเป็นไปได้เพียงสามหนทาง หนทางที่หนึ่งคือเจ้าต้องการหญ้าหกแฉกก็เพื่อจะไปปรุงยาจิตตเทวะซึ่งเป็นยาที่มีผลต่อการก้าวไปสู่อาณาจักรหลอมวิญญาณ แต่ดูแล้วเจ้าน่าจะอยู่เพียงอาณาจักรแก่นแท้ปราณระดับสี่เท่านั้น จึงไม่น่าใช่หนทางแรกที่ข้ากล่าวไป ส่วนหนทางที่สอง เจ้าจะนำหญ้าหกแฉกไปปรุงยาบำรุงหัวใจ เพื่อนำไปบำรุงและเสริมกำลังความแข็งแกร่งของหัวใจ ยานี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาคอขวด แต่เมื่อสังเกตดูแล้ว เจ้าไม่น่าจะมีปัญหาคอขวดแต่อย่างใด แต่ก็ยังมีความเป็นไปได้อีกหนทางหนึ่ง หนทางที่สามนั่นคือ ยาฟื้นคืนร่างกาย ยาประเภทนี้จัดอยู่ในยารักษาระดับหนึ่ง ท่านคงกำลังร้อนใจในการรีบเอายาสมุนไพรตัวนี้เพื่อไปปรุงและนำไปรักษาคนที่ท่านรักอยู่ ใช่หรือไม่ เมื่อชายหนุ่มได้ยินสิ่งที่เย่หยวนวิเคราะห์ไปทั้งหมด เขาก็ตะลึงอย่างมาก เขาตะลึงอย่างมากที่ว่าเหตุใดเขาจึงมีความรู้ความเข้าใจที่ลึกซึ้งด้านโอสถขนาดนี้ และเขายิ่งตระหนักยิ่งขึ้นเมื่อสิ่งที่เขาวิเคราะห์ไปนั้นถูกทั้งหมด การวิเคราะห์ของเย่หยวนนั้นราวกับว่าเขาสามารถรู้สิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าของชายหนุ่มผู้นี้ทั้งหมด และสิ่งที่เย่หยวนกล่าวมันคือความเป็นจริง